ยางที่ไม่ต้องเติมลมและไม่มีวันแบน นี่คือมิชลินอัพทิสยางรุ่นใหม่ที่อาจเปลี่ยนโลกยานยนต์ ภายในใช้โครงสร้างแบบรังผึ้งที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตยืดหยุ่นสูง ช่วยรับแรงกระแทกได้เหมือนยางลมจริง แต่ไม่มีวันรั่ว ต่อให้โดนตะปูก็ยังวิ่งต่อได้สบาย โครงสร้างเปิดโล่งช่วยระบายความร้อนได้ดี ไม่ต้องเช็คลม ไม่ต้องซ่อม และไม่ต้องพกยางอะไหล่อีกต่อไป พื้นยางด้านนอกยังใช้ยางชนิดทนสึกพิเศษทำให้ยางคงรูปได้ดีแม้ใช้งานหนัก และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่ายางทั่วไปหลายปี เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาเพื่อให้ปลอดการดูแลอย่างแท้จริง และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ยางรถไม่ต้องมีลมอีกต่อไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้มีอย่างนี้ดีเลยนะ มีอย่างนี้ดีพี่น้อง ดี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  ไม่ต้องหาปั๊มหาอะไรเนาะ สูบลม ดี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 